สวัสดีตอนเช้าค่ะ
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่มอบให้เธอและนาสุรี
ลำจบเรื่องแล้วพี่น้องฉากสุดท้ายกำลังจะเตยล่านะคะ
มันก็มีความหมายสำหรับเธอนะสุรี
วันนี้เตยลาที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ชาคิด
แล้วก็เดินทางกันต่อตอนเย็นเราก็จะไป
เจ้าหยุดบ้าได้แล้ว
ต่อที่อำเภอเมืองจังหวัด
นี่คือความจริง
กาฬสินธุ์
เจ้าก็เห็นอยู่แล้วมันชัดเจนอยู่แล้ว
โอ้ย ตันดัง
นี่มึงตายไปแล้วเหรอ
ตันดังอยู่ตั้งแต่เมื่อวานจนฮอดเดี๋ยวนี้วันนั้นเศร้าตันดังอยู่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ว่าเสียงปกติดี
ชาคิด พ่อยังบ่ตายลูก กับตัวกับใจสลูก
อากาศเริ่มร้อนแล้วอากาศเริ่มเย็น
พ่อแพงเจ้าตลอดเวลาพ่อยังหักเจ้า
ฉากสุดท้ายแล้วพี่น้อง เบิ่งพี่น้องนั่งฟังลำ
ทุกที่ทุกอย่างเป็นของกูแล้วเว้ย
อีพ่ออีแม่นั่งฟังเรื่อง
มึงต้องมาเป็นมันออกบอกทับกูเลย
ชาคิด
ตั้งอกตั้งใจอีหลีเด้
มิฉะนั้น
ผู้เพิ่นมักเรื่องลำเพิ่นก็นั่งฟังผู้เพิ่นมักเตยเพิ่นก็เคี่ยวเตยเป็นเรื่องธรรมดา
มึงที่นี่ล่ะ พอสิมอบให้กฤษณาของราชแทนพ่อ
ของหน้าเวทีค่ะหมอลำก็ชินแล้ว
บ่ได้
พี่น้องก็สู้ทนนั่งฟังลำนำกัน
บ้านเมืองนี้เป็นของกูคนเดียว
อากาศเมื่อนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างกูสร้างมาก็เพื่อของกู
บ่ร้อนบ่หนาวค่ะสำหรับช่วงดึก นะคะ ก็เลยนั่งฟังลำได้อย่างสบายใจบ่มีฟ้าบ่มีฝนบ่มีลมมากวน พี่บอยมาแล้ว ไอ้ว่าพี่น้องบ้านนี้เพิ่นมักฟังลำ
แม่นี่นะ
กล้องหน้ามันจะเป็นประมาณนี้
ชาคิด
อากาศเริ่มร้อนเริ่มรู้สึกว่าเจ้าของเป็นบวมๆขึ้น
ลูก
หรือว่าหนูคิดไปเอง
ชาคิด
แต่ก่อนไอ้กามาแต่ก่อนไอ้กามาครับวงอีพอระเบียบ
พ่อขอโทษลูก
พี่น้องบ้านนี้เพิ่นมักฟังลำมักฟังเรื่อง
สู่ความจริงใจ มันก็สายเกินไปซะแล้ว
แต่ว่าทางเตยเพิ่นก็มักคือกัน ตามไปตามยุคสมัยตาม
ที่พ่อปล่อยเจ้าไปตามลำพัง
เวลาวันเวลาผ่านไป การเตยนี่ก็สำคัญเฮาก็ปรับให้มันถึงใจสู่ผู้สู่คน
เดี๋ยวนี้พ่อรู้แล้ว แต่สิมาตายจากพ่อก็ได้ชาคิด
แต่ว่า หันฮอดยามโศกกันเพิ่นก็โศกนำเฮาเด้
แต่ก็กลับมาอยู่กับพ่อ
มาเตยลาพี่น้องค่ะ
สวดแน่พี่น้องครับ จบเรื่องแล้วจบเรื่องบริบูรณ์นิทานเรื่องแรงบุญมณีมาฉลองในงาน บุญเดือนสามวัดชิมพลีพี่น้องบันนิวบันโนนพี่น้องเพื่อเมืองจังหวัดชัยภูมิครับการแสดงตั้งแต่ต้นจนจบเมื่อนี้บอนใดผิดพลาดคำเบาใดบ่ถือการแสดงมองใดบ่สมมาภาคควรสิบนิ้วของกับผมบอยศิริชัยขอกราบประทานอภัยขอกราบสมมาพี่น้องทุกท่านครับทุกสิ่งทุกอย่างบนเวทีคือการแสดงหวังอยากให้พี่น้องได้มีรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะมีความสุขกับการแสดงของลูกของหลานฝากชื่อฝากเสียงฝากศิลปินทุกชีวิตไปเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องพี่น้องสามารถติดตามผลงานได้ทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย111ครับนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสพร้อมทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าทุกท่านทุกรูปที่ดูแล หักเมตตาสูงต่อลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยคณะกรรมการผู้จัดงานพี่น้องบ้านงิ้วดูแลอย่างอบอุ่นต้อนรับเป็นอย่างดีตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาถึงหวังว่าโอกาสหน้าฟ้าไม่สิมีบุญวาสนาได้กลับมารับใส่มาฉลองในงานสำคัญของพี่น้องอีกปีหน้าปีสิมาขอมาอีกจะเทือในเรื่องพี่น้องเด้อครับ ครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆบุญหลายสายยาวจะได้มาเห็นพี่เห็นน้องมือนี้สิเดินทางไปทำการแสดงต่ออยู่บ้านตอนอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสุดท้ายขออำนาจในคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปูตาอาหักหลักบ้านหลักเมืองบารมีของเจ้าพ่อพญาแลดลบันดาลให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกท่านพี่น้องชาวบ้านงิ้วจงประสบแต่ความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่จนอายุมั่นขวัญยืนค้าขายร่ำรวยมีเงินล้านเงิน10 ล้านในกระเป๋าวิทย์นี้วิทย์สินถูกหวยทุกงวดทุกงวดเด้อสาธุ ครับเอามานี่ลุกขึ้นมาฟ้อนกับลูกหลานครับเริ่มต้นจากผมกุหลาบแดงครับ
ไอ้เดี๋ยวเปล่า ไปสิพาเจ้ามาเบิ่งอันนี้ เริ่ม มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันนี้ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เพราะว่าเขาได้แนวกินเศร้าแล้วล่ะ นี่ ไอ้ เวทีเขาเกิดเหตุ เอาไปแกง แม่พี่น้อง เห็ดเหล็ก มันมีเหล็กอยู่มันก็มนขึ้นมาเกิดได้ไซ อัศจรรย์ใจ พี่น้องเวที มันตากฝนมันเลยเกิดเหตุ เบิ่งชัดๆ พี่น้อง คำๆนะคะห้ามดราม่า มันถือฝนเนาะเดี๋ยวถือฝนถือแดดเวทีเขามีเห็ด เห็ดอยู่นั่นเกิดในซอกหลืบ เอาไปแกง พระเอกนางเอกเข้าอยู่ชัยภูมินี่จะคนนี่ไอ้ เทิงวง มีน้องตายไอ้ตา นี่น้องตาย ไอ้ตาไอ้ตั้ม ไอ้ตี ไอ้ตีเด้ ไอ้ตีแม่โบตุม ไปอีกคือ หลายแห้งน้องบิวตี้น้องเอโอ โอ้ยหลายแห้งเขาเข้าไปใหญ่สำนักงานเขามาอยู่ชัยภูมิ เอ้ย ไปล่าเร็วๆพี่น้อง ป่อนๆอยู่ก็เลยแนมไปเห็นเอ้า อิหยังวะ ว่าได้แท้แม่นเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดเกิดอยู่เทิงเวที ว้าบ้าบันนี้เดินทางต่อเก็บของเดินทางต่อพอกันอยู่ที่ กาฬสินธุ์ค่ะบ๊ายบาย